เหรอไปด่าพ่อด่าแม่ท่านเนี่ยเหรอปกป้องสถาบัน คนไทยไม่ใช่คนโง่โดยเฉพาะคนใต้เนี่ยเชื่อเลยอะ เขาไม่ได้ไม่รู้ไม่เห็น อย่ามาพูดว่าไม่รู้เลยธนาธรหนุนสามกีบธนาธรไปยกนิ้วขึ้นต่อต้านพระเจ้าแผ่นดิน และนั่นหัวหน้าพรรคตัวจริง แม่ คนไทยกินข้าวไม่ใช่กินแกบไม่ใช่กินหญ้า ที่ไม่รู้เรื่องอะไร
มันเป็นวิธีคิดที่ พี่น้องประชาชน
จริงๆค่ะเพื่อนๆจริงๆนี่มาหาเสียงอีกแล้วบอกว่าไม่ต้องมาแผงนี้อะแผงนี้รักสถาบันยิ่งชีพแล้วก็กินข้าว กินข้าว คนชุมพรกินข้าวทุกคนแม่ค้าในตลาดสดชุมพรกินข้าวทุกคน ไม่ใช่กินหญ้า ไม่ใช่กินหญ้า แม่บอกไม่รู้ไม่รู้ได้ยังไงอะ ขนาดเรื่องนี้ยังไม่รู้แล้วจะไปรู้เรื่องอะไร ขนาดสถาบันขนาดแผ่นดินขนาดชาติยังทรยศได้และต่อไปจะไม่ทรยศแบบพวกเราเหรอพวกเราตาดำๆไม่ทรยศเหรอ คุณไม่ทรยศเหรอคุณเห็นไหมล่ะคุณไปไหว้เสด็จเตียเสด็จเตียท่านสาปแช่ง คนทำลายแผ่นดินคนทำลายราชวงศ์ท่านสาปแช่งเสด็จเตียอย่าไปไหว้เลยเข้าไปไหว้ท่านก็สาปแช่งแล้ว แม่ มันสมควรไหมล่ะไม่ต้องมาหาเสียง ก้าวไกลไม่ต้องมาหาเสียงสามกีบไม่ต้องมาหาเสียงแผงนี้จังหวัดชุมพรนี้มาล่อนไปหมดถามเลย ถามหมด ถามมากี่รอบก็จะถามว่า พระเจ้าแผ่นดินเราไปทำอะไรให้พวกเธอเหรอพวกเธอถึงได้มาด่าพ่อด่าแม่ท่านพระราชวงศ์ไปทำอะไรให้พวกเธอเหรอพวกเธอถึงมาก่นด่าท่าน ถ้าใครด่าพ่อด่าแม่เราแบบนี้บ้างจะเป็นยังไงอะ ใครมาด่าพ่อด่าแม่เราแบบนี้บ้างยังไงเอาถามไม่ตอบ ถามบอกไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องแล้วจะมาเป็นสสได้ยังไงขนาดเรื่องแบบนี้คุณยังไม่รู้เรื่อง คุณยังไม่รู้เรื่องว่าหัวหน้าพวกคุณเป็นยังไง พรรคพวกคุณเป็นยังไงคุณยังไม่รู้เรื่อง จริงๆเพื่อนๆจริงๆก็บอกแล้วไงว่ามากี่ครั้งก็อย่าถาม